สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเรื่องน่ารู้ของกระต่ายตัวน้อย เนเธอร์แลนด์ดวอร์ฟ ลักษณะของสายพันธุ์ หูสั้นประมาณ 1 นิ้ว ตั้งขึ้นขนานกัน หรือหูยาวไม่เกิน 2 นิ้ว และขนต้องสั้น หนาแน่น ไม่หยาบกระด้าง เมื่อลูบย้อนแนวเส้นขนจะคืนตัวได้เร็ว อเมริกันฟัซซี่ล็อบ ลักษณะของสายพันธุ์ เป็นกระต่ายขนาดเล็ก จัดอยู่ในกลุ่มกระต่ายแคระ มีลักษณะเด่นคือ มีหูตก สวยงาม และมีขนที่ยาวสลวย ลักษณะเด่นอื่นๆ ของสายพันธุ์นี้คือ มีลำตัวสั้น กระทัดรัด หัวมีลักษณะกลม ขนาดใหญ่หนา และกว้างจากฐานของหูทั้งสองข้าง หูที่หนาและแบน หูยิ่งสั้นยิ่งถือว่ามีลักษณะที่ดี เพราะว่าเป็นการแสดงถึงลักษณะของกระต่ายแคระ หูจะต้องตกแนบข้างแก้ม หัวโตใหญ่ต่อติดกับหัวไหล่ เหมือนไม่มีคอ และหูปกคลุมด้วยขนธรรมดา ที่ไม่ใช่ขนยาว ขนที่หน้าสามารถตัดแต่งได้ตามความเหมาะสม และสวยงาม ขาหลังมีขนธรรมดา ฝ่าเท้าหน้าและหลัง ขนที่ตัวหนาแน่นเสมอกันตลอดทั้งตัว ขนควรมีลักษณะค่อนข้างหยาบ ฮอลแลนด์ล็อบ ลักษณะของสายพันธุ์ เป็นกระต่ายล็อบที่ตัวเล็กที่สุดในบรรดาล็อบทั้งหมด จะตัวเล็กที่สุด หน้าสวยที่สุด หน้าจะป้านกว่าล็อบพันธุ์อื่นๆ และที่สำคัญ ฮอลแลนด์ล็อบนั้น หูจะต้องไม่ยาวมาก หากวัดจากเส้นขากรรไกรลงมาแล้วไม่ควรยาวเกิน 1 นิ้ว และขนยาวไม่เกิน 1 นิ้ว อุปนิสัยจะขี้เล่น ขนาด 1.4 กิโลกรัม ถึง 1.8 กิโลกรัม ไลออนเฮด ลักษณะของสายพันธุ์ เป็นกระต่ายพันธุ์ใหม่ที่ได้รับความนิยมรวดเร็วเหมือนกับเป็นพันธุ์แฟนซี กล่าวกันว่าต้นกำเนิดอยู่ในประเทศเบลเยียม ผู้เพาะพันธุ์กระต่ายพยายามเพาะกระต่ายพันธุ์ดอร์ฟโค้ทขนยาว ซึ่งมีลักษณะแคระจนขนยาว โดยข้ามสายพันธุ์ระหว่างกระต่ายพันธุ์สวิสฟ็อกเล็ก ผสมกับกระต่ายพันธุ์เบลเยียมแคระ หรือในบางครั้งก็ผสมกับวูดดี้เจอร์ซี่ กระต่ายพันธุ์ไลออนเฮด ซึ่งกลายเป็นสายพันธุ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญในการพยายามผสมข้ามสายพันธุ์ข้างต้น ในที่สุดก็กลายเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมมากกว่ากระต่ายสายพันธุ์ดอร์ฟโค้ทขนยาว แองโกลา ลักษณะของสายพันธุ์ เป็นกระต่ายขนยาวที่สุดในโลก ขนมีลักษณะอ่อนนุ่ม กระต่ายแองโกลาเป็นกระต่ายสายพันธุ์เก่าแก่ มีต้นกำเนิดมาจากเมืองแองโกลา ประเทศตุรกี เช่นเดียวกับแมวแองโกลาและแพะแองโกลา กระต่ายพันธุ์นี้เป็นที่นิยมในประเทศฝรั่งเศสในยุคกลางปีค.ศ. 1700 และเข้ามาในอเมริกาประมาณปี 1900 กระต่ายแองโกลาแบ่งออกได้เป็น 5 สายพันธุ์ เป็นกระต่ายพันธุ์ขน ชื่อพันธุ์ได้มาจากเมืองแองโกลาในตุรกี ขนสีขาวฟูประมาณ 2-3 นิ้ว นิยมตัดมาประดิษฐ์เครื่องแต่งกาย สามารถตัดขนได้ปีละ 4 ครั้ง ให้ขนเฉลี่ยปีละ 600 ถึง 1,750 กรัม โตเต็มที่หนัก 2.4 ถึง 3.8 กิโลกรัม เท็ดดี้แบร์ ลักษณะของสายพันธุ์ กระต่ายที่มีขนาดกลางๆ มีขนฟูทั่วทั้งตัว ดูน่ารักเหมือนตุ๊กตา มีหลากหลายสี พบได้ง่ายในท้องตลาด เท็ดดี้ หรือเท็ดดี้แบร์ เป็นกระต่ายที่เป็นลูกผสมเช่นกัน และได้รับการพัฒนาสายพันธุ์มาจากเจอร์รี่วูดดี้ จนค่อนข้างนิ่งในเมืองไทย กระต่ายพันธุ์นี้มีผู้นิยมเลี้ยงกันมาก เพราะว่ารูปร่างน่ารัก ขนฟูยาวประมาณ 3-5 นิ้ว คล้ายสุนัขพันธุ์ชิสุ และก็มีราคาไม่แพง เพาะพันธุ์ขึ้นจากฟาร์มในเมืองไทย จึงมีเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น ไม่มีในต่างประเทศ วูดดี้ทอย ลักษณะของสายพันธุ์ เป็นกระต่ายพันธุ์ขนยาว ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายกับกระต่ายเท็ดดี้แบร์ เพราะว่ากระต่ายวูดดี้ทอยนั้นได้พัฒนาสายพันธุ์ต่อมาจากกระต่ายเท็ดดี้แบร์ โดยทำให้มีขนาดเล็กลงไปอีก ซึ่งกระต่ายวูดดี้ทอยเป็นกระต่ายที่มีขนาดค่อนข้างเล็ก มีขนฟูยาวปกคลุมไปทั่วตัวและหน้า แลดูเหมือนก้อนขน มีหลายสี มีขนสองชั้นคือ ขนชั้นในและขนชั้นนอก ขนชั้นนอกควรยาวกว่าขนชั้นใน ขนมีลักษณะตกทิ้งลงลำตัวหรือชี้ฟู ขนไม่พันกัน คุณภาพของขนสามารถดูแลได้ง่าย ความยาวของขนไม่ควรต่ำกว่า 2 นิ้ว ส่วนขนาดนั้นน้ำหนักไม่ควรเกิน 1.2 กิโลกรัม ซึ่งกระต่ายสายพันธุ์นี้จะมีนิสัยที่ alert และอยากรู้อยากเห็นเป็นที่สุด มินิเร็กซ์ ลักษณะของสายพันธุ์ กระต่ายสายพันธุ์มินิเร็กซ์เป็นกระต่ายที่มีโครงสร้างสมดุล และได้สัดส่วน ร่างกายของมันกระทัดรัด มีความกว้างสมดุลกับความยาวข่วงไหล่ลำตัว และบั้นท้าย ทุกอย่างพัฒนามาอย่างดี หัวไหล่แคบกว่าบั้นท้ายเล็กน้อย ทำให้ตัวค่อยๆเรียวลง หัวของตัวเมียค่อนข้างเรียบกว่าหัวของตัวผู้ ขนในอุดมคติต้องยาว 5-8 นิ้ว หรือ 1.6 เซนติเมตร ขนควรตรงและเป็นมัน มีการ์ดแฮร์จำนวนมาก ขนชั้นนอกให้ความรู้สึกนุ่มและสปริงตัวเล็กน้อย เฟลมิชไจแอนท์ ลักษณะของสายพันธุ์ จัดอยู่ในกระต่ายสายพันธุ์ยักษ์ น้ำหนักอยู่ที่ 5.9 กิโลกรัมหรือมากกว่า ซึ่งสีที่สามารถหาได้เช่น สีดำ โอปอล ส้ม บลู ขาว แคลิฟอร์เนีย ลักษณะของสายพันธุ์ เป็นกระต่ายสีขาว มีสีดำหรือเทาที่บริเวณใบหู จมูก ปลายเท้า และปลายหาง ตาสีชมพู เป็นกระต่ายขนาดกลางโตเต็มที่หนัก 3.5 ถึง 4.5 กิโลกรัม แคลิฟอร์เนียสายพันธุ์ของกระต่ายในประเทศได้รับการพัฒนาในช่วงต้นปีค.ศ. 1920 โดยจอร์จ เวสต์ กระต่ายแคลิฟอร์เนียเป็นสายพันธุ์การผลิตเนื้อสัตว์เป็นที่นิยมอันดับสองมากที่สุดในโลก คุณภาพขนสัตว์จะช่วยให้กระต่ายนี้ยังจะจัดเป็นสายพันธุ์แฟนซี ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ